หาย
พี่อย่ามายุ่งพูดอยากแบบอยู่ด้วยกัน
อยากแบบอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันไม่ได้ มาละ มาละมาละ อยากได้ด้วยอ้าว
พี่พีพูดอยากเล่นด้วยอะ
พี่พีเล่นไหมอ่ะเล่นเดี๋ยวเข้าเลขห้องได้เลยพี่พี ทำไมพี่พีไม่เข้าเลขห้องมา
พี่พีพูดจบตานีขอเล่นด้วย
มา ได้มา
พี่พีพูดเอาชื่อหนูไปนะ
เดี๋ยวบอกเลขห้องพี่เดี๋ยวบอกเลขห้อง
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวบอกเลขห้องนะแป๊บเดียว
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ขอบคุณครับ
พี่อย่ามายุ่งพูดใครมาใหม่รอนะ
ใช่ใครมาใหม่รอนะ แป๊บเดียวเดี๋ยวบอกเลขห้องเข้าเลขห้องได้เลย
ได้ปืนแล้ว
โอ้ปืนอะไรครับเนี่ยโอ้ยมีสองมีตัวมีตัวทุกคนมีตัว อุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก อุ้ยกระตุกกระตุก อุ้ยกระตุก บ้าบอ กระตุกกับทุกคน ขอเปลี่ยนปืนได้ปะ ไอ้ตัวนั้นวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย มันวิ่งไปไหนแล้วอ่ะ <laughs> มันหายไปเฉยเลย ยิงตั้งนานไม่ตายแล้วมันหายไปไหนแล้วไม่รู้ด้วย
ของอยู่นี่
โธ่ชีวิต ชีวิตช่างน่าสงสาร เมื่อกี้ยิงมันตั้งนานนะมันไม่ตาย แล้วมันก็หายไปเลยทีนี้อดยิง เรียบร้อย วิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ วิ่งไปไหนวะทุกคน มันวิ่งไปไหนอ่ะ เฮ้ยข้างหน้ามีคนเจอละ ลงไปดิ
Double kill.
ลงไปสิ เดี๋ยวว่ามีอีกปะน่าจะมีอีกมีตัวหนึ่ง โดนไป55ทุกคนไม่ตาย สกิด ตายไปดิ
Triple kill.
เฮ้ยเฮ้ยยิงว่าตรงไหน ตายไปดิ
Quadra kill.
เรียบร้อยลงไปดิ เฮ้ยมันไม่ตายทุกคน
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยเพื่อนล่วง เพื่อนล่วงตรงไหนอ่ะ กล้าทำเพื่อนเราได้ไง
Dominating.
รู้ไหมเพื่อนเรากล้าทำได้ยังไง มันกล้าฆ่าเพื่อนผมทุกคน มันทำได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงปืนอยู่ตรงไหน ข้างหลัง โอ้ยกระตุกกระตุก อุ้ยมันไปแล้วทุกคน ยิงรถมันก่อน
Unstoppable.
ลงไปดิ โคตรตึงหมดแล้วทุกคนผมตึงมากเกมนี้ เฮ้ยจึ๊บปึ๊บปั๊บเห็นไหมเก็บของอย่างไว ชุบเพื่อนก่อนเพื่อนตาย ชุบเพื่อนแป๊บหนึ่งทุกคน อ้าวมีคนชุบเพื่อนแล้ว
ขอบคุณนะ
ซื้อนี่อัพปืนอ่ะ ซื้อ3อันเลย1 2 3นี่เป็นไง รวยจัดซื้อ3อันนี่ซื้อลั่นไวด้วยซื้อท้ายปืนซื้อสโคปเป็นไงซื้อหมดทุกอย่างเลยโคตรรวย นี่เป็นไง รวยจัด รอแป๊บนึงนะพี่พี รอแป๊บนึงจะจบแล้วเหลือ13ตัวพี่พี เอ๊ะเอาดินี่ที่ดีดอยู่นี่ นึกว่าหาที่ดีดไม่เจอซะแล้ว
พี่อย่ามายุ่งพูดรอ
รอ เฮ้ยนั่นไงโอ้ยบินมาซะก่อนมันอยู่ข้างล่างทุกคน มันอยู่ข้างล่างผมบินมาซะก่อน ไม่นั้นมันตาย มันตายแล้วเหรอ
พี่อย่ามายุ่งพูดไหนคน
ตายไปแล้วเพื่อนยิงตายไปแล้ว เพื่อนยิงร่วงไปแล้ว ผมอยู่บนหลังคาแล้วทุกคนไม่มีใครเลยบนหลังคาโล่งมาก เฮ้ยตกใจตกใจนึกว่าตัวอะไรฮัลโหล เต่าผมเองฮัลโหล เต่าผมเองนึกว่าตัวอะไรนะ เหลือ10ตัวแล้วทุกคน เฮ้ยเหนื่อยอ่ะง่วงนอน มันอยู่สาย เฮ้ยมีคนขึ้นมานี่มีคนขึ้นมาด้วยทุกคนดูดิ เหลือ10ตัวคนเหลือ10ตัว โอ้วงอยู่ฝั่งนู้นอ่ะทุกคน วงอยู่ฝั่งนู้นเราต้องลงแล้วทุกคน ลงยังไงอ่ะ เราลงทางนี้ดีกว่า นี่ลงทางนี้นะทุกคน นี่ วิธีการลงแบบมืออาชีพนี่เป็นไงนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโดดลงนี่เป็นไง โคตรเซียน นี่ เซียนจัดนี่ดูโอ้โหเก่ง ไอวอลใครเนี่ย เฮ้ยมีคนเรียกไอ้ดอบตรงนี้ใครเรียกอ่ะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว หัวแตกไปดี อย่ามาห้าวพี่น้อง พี่แม่นมากครับผม แล้วไม่อยู่ไหนอีก เหลืออีก8ตัวทุกคน
ไปตรงนั้น
พี่มันอยู่ไหนหมดอ่ะ มันไปไหนกันหมดอ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นหลังคาทุกคนไม่รู้ขึ้นได้ป่ะนะจะลองดู เราจะขึ้นหลังคาข้างหน้าหลังคาเขียวข้างหน้านะทุกคน ไปลองดูกัน หลังคาเขียวอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ไหมวะ สูงหน่อยสูงหน่อยสูงอีกนิด กำลังดี ไม่ถึงต้องสูงอีก <laughs> ไม่ถึงนะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เหลือตัวเดียวแล้ว เหลือตัวเดียวแล้วยิงมันเพื่อนนั่นไงอยู่ในโดรนอ่ะเห็นไหมเพื่อนยิงมัน อยู่ในโดรนยิงมันเลยเพื่อน อยู่บนสะพานหรือเปล่าหรือตรงไหนอ่ะ ตัวสุดท้ายเพื่อนสวย มาพี่พี มาพี่พี